นอกจากธนบัตรที่ระลึกแล้วนะครับ ก็ยังมีเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ทางกรมธนารักษ์นะครับ ก็เปิดให้แลกเหรียญที่ระลึกนะครับ มี 3 ชนิดด้วยกันแต่ก็มีการจำกัดจำนวนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อย่างถ้าเป็นเหรียญกษาปณ์ชนิดโลหะ 50 บาท ก็จำกัดนะครับคนละ 20 เหรียญเท่านั้นนะครับ ก็จะเปิดในพื้นที่ส่วนกลางก่อน ส่วนต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มเปิดให้แลกเหรียญได้วันที่ 1 สิงหาคม ติดตามบรรยากาศกันนะครับ กับคุณสุนทยาช่างดำนะครับ รายงานจากกรมธนารักษ์ครับ
เชิญค่ะ
ครับ เชิญครับ
ค่ะคุณอัชวินคุณสุชาดาคะที่กรมธนารักษ์ค่ะมีประชาชนมาแลกซื้อเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งประชาชนที่มาคนแรกนะคะมารอตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาค่ะ บรรยากาศที่บริเวณโถงชั้นหนึ่งของกรมธนารักษ์มีจำนวนประชาชนให้ความสนใจมารอแลกซื้อเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 70 ปี ซึ่งประชาชนคนแรกที่มารอคิวซื้อเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะคะมารอตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาและเปิดให้แลกซื้อได้ในเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีค่ะกำหนดให้แลกซื้อเหรียญทองคำและเหรียญเงินได้อย่างละ1เหรียญค่ะส่วนเหรียญโลหะสีขาวค่ะจำกัดไว้ที่ 20 เหรียญต่อคนและได้แจกบัตรคิวหมดก่อนเวลา 8 นาฬิกาจำนวน 400 คิวค่ะ
มาตั้งแต่ตี 5ค่ะเขาคิดว่าเป็นเหรียญที่ควรจะสะสม แล้วก็ครบรอบด้วยอะเนาะคนไทยอุตส่าห์ผลิตใช่ไหมทั้งไทยก็นิดนึง
โดยเหรียญกษาปณ์3ชนิดประกอบด้วยเหรียญกษาปณ์ทองคำขัดเงาชนิดราคา 16,000 บาทค่ะจำนวนราคาเหรียญละ 30,000 บาทเหรียญกษาปณ์ขัดเงินเงาค่ะ ชนิดราคา 800 บาทจำหน่ายราคาเหรียญละ 1,600 บาทค่ะและเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาวค่ะชนิดราคา 50 บาทจำหน่ายราคาเหรียญละ 50 บาทค่ะ ส่วนเหรียญระลึกช้างไทยค่ะจะทำขึ้น 3 ชนิดประกอบด้วยเหรียญทองคำขัดเงาหรือช้างใหญ่ค่ะชนิดราคา 4,000 บาทจำนวนผลิต 1,000 เหรียญจำหน่ายในราคา 75,000 บาทเหรียญทองคำขัดเงาช้างเล็กค่ะชนิดราคา 2,000 บาทผลิต 2,000 เหรียญจำหน่ายในราคา 23,000 บาทและเหรียญเงินขัดเงาชนิดราคา 200 บาทผลิต 5,000 เหรียญจำหน่ายในราคา 3,200 บาทค่ะ โดยนายจักริด พนาพันธกุลอธิบดีกรมธนารักษ์ระบุค่ะว่าเหรียญช้างไทยค่ะคาดว่าจะหมดในวันนี้ส่วนเหรียญที่ระลึกยังติดปัญหาการผลิตจึงไม่สามารถผลิตได้ตามครบจำนวนค่ะวันนี้จึงมีเหรียญทองคำมาให้แลกซื้อจำนวน 50 เหรียญและจะผลิตเพิ่มอีกวันละ 80 เหรียญให้ครบตามจำนวน 10,000 เหรียญค่ะ อธิบดีกรมธนารักษ์กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่ารายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะนำทุนเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ บัตรคิวสำหรับแลกซื้อเหรียญในวันนี้ค่ะได้แจกหมดไปแล้วตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาซึ่งนับว่าประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะคะประชาชนที่ต้องการมาแลกซื้อเหรียญค่ะสามารถเดินทางมาใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สุนทรียาช่างดำรายงานมาจากกรมธนารักษ์ในขณะนี้กลับไปยังสถานีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมดูตัวอย่างซะหน่อยเมื่อกี้อาจจะเห็นในภาพแวบๆนะคะถ้าเกิดใครไปแลกธนบัตรเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวให้กล้องซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะคุณผู้ชมนี่ก็จะได้คือ1จะเป็นตัวธนบัตรนะคะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นซองบรรจุค่ะ
ครับ
ด้านหน้าธนบัตรนะคะก็จะเป็นภาพพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะในฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนะคะนี่นะคะแล้วก็จะมีตราสัญลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติครบ70 ปีด้วยค่ะ
ครับก็ถือว่าสวยงามนะครับสมพระเกียรตินะครับก็ยังคง
ค่ะ ค่ะเขาก็ใครยังไม่ได้เนี่ยยังมีโอกาสไปแลกได้อยู่วันนี้ใจเย็นๆกันก่อนนะเพราะว่าหลายคนก็อยากได้เป็นที่ระลึกนะคะเพราะว่านานๆทีเนี่ยจะมีออกมาแบบนี้สักครั้งหนึ่งคุณรัชวินค่ะ
ใช่แล้วครับ ครับส่วนบรรยากาศในโลกโซเชียลนี่ก็คึกคักไม่แพ้กันนะครับคนไทยนะครับก็ร่วมกันนะครับแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับมีการถวายพระพรในโลกออนไลน์นะครับผ่านเครือข่ายต่างๆทั้งใน Facebook Twitter และก็ Instagram นะครับมีการติด Hashtag ทรงพระเจริญและก็ Long Live the King อย่าง Twitter นะครับ Hashtag Long Live the King ตอนนี้ติดอันดับความนิยมอันดับหนึ่งและคำว่าทรงพระเจริญนะครับก็ติดอยู่ในอันดับที่3นะครับ
ค่ะ